ตักแล้วต้องทานให้หมดนะคะ
อันนี้ใส่ซอสโอ้ใส่ซอสด้วยนะ เออ รู้จักไหม เออโอเค ก็เอาที่ไปทิ้งถุงดำให้กูก่อนเนี่ยถุงดำ
ตักไปเท่าที่ทานนะคะ ตักไปเท่าที่ทานได้นะคะ วันเดอร์ ตักครั้งที่สองแล้วเหรอคะ อร่อยเหรอครับ ทานให้หมดนะ ตักไปต้องทานให้หมดนะลูก เก่งมาก เก่งมาก